Yeah.
เดี๋ยวมาเปิดกล่อง ย้อนยุค กล่องย้อนยุคอันนี้ดูแล้วว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ ถ้าเกิดว่าคนที่อายุตั้งแต่ประมาณสัก3 ถึง 40น่าจะพอรู้จักอันนี้ ถ้าเกิดว่าเด็กๆอายุสัก5 6 ขวบ 7 8 9 10 11 12ไม่น่า จะเคย อุ้ยแม่ตกเลยอะไม่เคย <laughs> ไม่น่าจะเคยสัมผัสกับสิ่งนี้มาก่อน
แกะเลย นี่อันนี้ มันมีวันหมดอายุด้วยนะ มีอย.นะเนี่ย
มีไงมีอย.
ไหนดูอย.ดิอย.ปลอมมันไม่รู้ ปลอมเปล่าปลอมเปล่าไม่ปลอมไม่รู้ ผลไม้เชตตี้
แกะออกมาครับ ข้างในก็จะใส่ถุงแบบ
ดูไม่ออก
ไม่ต้องผนึกผนกอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ว้าวนี่วะ
ถุง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะไร normal normal นะ
ของประมาณ
อะไร new normal
ไม่ต้องมีการซีลไม่ต้องมีอะไรเป็นแบบ
เปิดถุงก็เปิดถุงมาจากแบบนี้แล้วก็เปิดอย่างนี้สามารถกินได้เลย ไม่ต้องแบบใช้กับพละกำลังในการเปิดถุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คนแก่ที่ไม่มีแรงก็สามารถกินได้เพราะไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องลุกขึ้นไปหยิบกรรไกรไม่ต้องลุกขึ้นไปหยิบอะไรทั้งนั้น
ใช่แล้วก็สามารถเปิดออกมาแล้วก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดออกมากินได้เลยเอาเปิดออกมา
แล้วกล่อง เฮ้ยกล่องนี้กล่องเป็นอนุรักษ์ด้วยนะ
นี่
กล่องกระดาษ
กล่อง
กล่องข้างนอกเป็นกระดาษแต่ข้างในพลาสติก
อะไร <laughs> ก็เรียกว่าอะไรนะ ย่อยสลายได้
เออย่อยสลายคือทิ้งตรงไหนก็ได้ทิ้งไว้เนี่ย
<laughs>
แม่
อยากทิ้งไหนก็ทิ้งไป
หนุ่มรองท้องหรอก
แล้วก็อันนี้เป็นข้างในมีเหมือนตรงนี้เหมือนจะเป็นไม่ใช่มะนาวอ่ะลูกเล็กเนี่ย ลักษณะเหมือนเป็นน่าจะเป็นพุทรา ไร้เม็ดอะไรสักอย่าง
มะนาวเขาบอกมะนาวต้องเป็นมะนาวแล้ว
มะนาว
ไม่ใช่อ่ะอันนี้มันไม่ใช่มะนาว
ไหนดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
เดี๋ยว
เขาบอกว่าเป็นมะนาวก็คือต้องเป็นมะนาวเนี่ยดำปึ๊ดเลยเนี่ย ต้องทำยังไงถึงจะดำขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่าอันนี้เป็นมะนาวไหม
มะนาว
ไหนมาดูสิ อันนี้เขาบอกว่าเนี่ย
เฮ้ยทำไมอันนี้มันไม่ดำอ่ะ มันคนละอันกันเปล่าอันนี้มันดำอันนี้มันไม่ดำนะ
มะนาวแช่อิ่มตากแห้ง
ไม่ใช่อ่ะอันนี้มันมีกลิ่นน่าจะกลิ่นมะนาวจากอันนี้ติดมา
ไหนดูที่นี่ลูกอะไร
นี่ผู้เชี่ยวชาญจาก
ใช่
กระทะเชฟกระทะเหล็ก
<laughs>
ไม่ได้เป็นพุทราจีน <laughs> พุทราจีน
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่อันนี้พุทรา
มัน
น่าจะเป็นหวานหวาน
มีมะนาวติดมา
เชฟกระทะเหล็กบอกว่าพุทราจีน
พุทราจีน
เอาแล้วมะนาวอ่ะอันนี้คงเป็นมะนาว
อันนี้น่าจะเป็นมะนาวครึ่งลูก
มะนาวส่วนน้ำเนินมาดูสิ
มะนาวมันแพงไง ก็เลยต้องเอามาแค่นี้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเต็มหมด
ลูกหนึ่ง
เต็ม
แหกดูสิมะนาวเปล่า
เต็มเต็มเต็ม
ชิมดิเมื่อกี้รีวิวแล้วมันกินมันรสชาติเป็นไงไม่บอกเลย
หวานหวานหวานแล้วก็เนื้อ
ที่จริงมันต้องมีมะนาวสองลูกนะ
พุทราแหละอันนั้นอ่ะนี่แต่อันเนี้ยมะนาวแน่
ไหนแหกเหรอ
มะนาวมีเม็ด
เปลือกเนี่ยเปลือกมะนาวเนี่ย
ผมไม่ยิงเปลือกเลย
มันขมอ่ะ
เนาะ งงเลย
หวาน แต่ว่ามันก็เป็นกลิ่นมะนาวแล้วก็ เปรี้ยวแบบจี๊ดๆอะ
เกลียด
เปรี้ยวแบบนิดเดียวอะไม่แบบ ไม่มีเปรี้ยวแบบมะนาวแล้วอะ
อร่อยนะกี่บาท
กี่บาทก็ไม่รู้ตอนจ่ายตังค์ไม่ได้ถาม
ไม่มีบอกอ่ะ
กล่องมันไหนวะ
น่า5 บาท10 บาทมั้ง10 บาทเลยไหม
อุ้ยไม่ถึงหรอก
5 บาทไม่5ก็3 บาท
โหถูกจัดอะ ซื้อกินแทนข้าวได้อย่างนี้
ข้างในเป็นแบบ
เนี่ยสารอาหารทั้งนั้น ดูกระบวนการผลิต
ทำอยู่ที่ท่าทรายสมุทรสาคร
อ๋อใกล้ๆ
น้ำตาล ล้วนๆล้วนๆอ่ะแบบ ดูดิ
อันเนี้ยคือพวกสารอาหารไงสารอาหารที่มันอยู่ข้างใน พุทรี
มียอดจ่ายไหม เอาเข้ามานี้ก็ได้
อันนี้เค็มอ่ะ
เดินเข้ามานี้
ตรงวุ้นๆนี่เป็นเค็ม
โนของหนูมานะ
ไปละเสียงดังแล้ว
ของน้ำ
เสียงดังแล้ว
ๆโอเคก็มาประมาณนี้นะคะสำหรับการ
รีวิว
รีวิวอาหารโบราณ
ยุค70
90
70นานไหมอ่ะ
เท่าไหร่นะ
เออ